มีแต่โสดมีแต่โสด ไอ้ที่ห้องก็
ละเริ่มละเริ่มละเริ่มแล้วจุกแล้วละ
ส่วนตัวฉันจะลืมโอ้
นี่อะไรเนี่ย
เออมันต้องออกมา
ย วันนี้ที่อำเภอเถินบ้านหนองบัวจังหวัดลำปางอากาศตอนนี้ 21 องศา
วิ่งรถมา300กว่ากิโลเพื่อมากินเบียร์
มาไปกินเบียร์ร้านเจ๊อใช่ไหมอ่ะ
ครับเจ๊อ
ตำแหลก
ตำแหลกครับ
<laughs>
หมดแล้วพอแล้ว
อ๋อ ต่อมาจากวังเหนือก่อนนะเนี่ยโอ้โห ไปงานแต่งงานมา
มุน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 
ท่านนะครับหัวหน้าการไฟฟ้าไอ้ละ ไฟฟ้าเทศบาล ในบรรยากาศเจ้าของวันเกิดอยู่นะน้องหลินน้องหลิน Happy Birthday นะจ๊ะ
อะไรมันมาออก
โอ้ยวันนี้หนาวครับพี่น้องจ๋าโอ้โหหนาวมากอ่ะจนต้องใส่เสื้อ3ชั้นเลยน่ะไม่รู้เนี่ย พอเหรอโอ้นี่ เอาเสื้อของพ่อตามาใส่ครับเสื้อตาสง
แก้วไปยก
อ่ะจบแล้วเหรอ ตบมือหน่อยตบมือหน่อยเก่มากเก่มากน้องวัดน้องวัด
วิ่ งรถมา 300กว่ากิโลเพื่อมากินเบียร์ร้านเจ๊อตำแหลกนะฮะ
ไปเบียร์เลยเหรอโอเคโอเค เออยาวไป
33 องศาตอนที่ไหนของเขา17 องศา
บอกแล้วมันเดียวขนาดนี้สาวไปนี่มันใจละ
ฮะ
ได้กะเอาหมดนะอ่ะ เอาหมดนะ โหละเป็นกลิ่นตั้งแต่กี่โมงละ อ่ะเต็มที่อ่ะ
จ้า
ไอ้น้ำ
วันนี้วันอาทิตย์ครับปิดร้านฉลองวันเกิดให้กับน้องสาว น้องหลินน้องหลิน
เต็มที่เลยฮะเต็มที่เลยครับ ลูกนอนแล้วดื่มเบียร์
อ่ะ
แค่หมูแค่หมู
ก็จะรับมา บายบาย
ตาย